สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิชาอยู่ที่ชั้น 8 ของโรงแรมเบย์เฟียร์นะ จอมเทียนพัทยานะคะ เดี๋ยวจะพาชมวิวทะเล ด้านบนชั้น 8 ว่าจะสวยแค่ไหนไปกันเลยค่ะ ถึงก็จะเจอบริเวณจากุซซี่แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพยายามหลบเอานะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะหน่อยค่ะรีบขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเดินขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็จะเป็น สระน้ำบนชั้น 8 แบบนี้กับวิวทะเลค่ะเพื่อนๆ ดูสิ น่าลงไปเล่นน้ำไหมล่ะคะเนี่ย แต่เรามาคุยงานนะคะ ดูวิวทะเลสิคะเพื่อนๆ แต่มองวันนี้ภูมิอากาศมันไม่มีแสงแดดนะคะ มีนกบินด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ในวิดีโอจะเห็นหรือเปล่า วันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะ ทะเลมันก็เลยจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ด้านขวามือของนิชามีนักท่องเที่ยวนะคะ เราจะต้องหลบนะคะ พาชมบรรยากาศกันก่อนนะคะ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูดอากาศออกซิเจนให้เต็มปอด บริเวณนาจอมเทียนจะมี โรงแรมค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ จะเต็มไปด้วยโรงแรมนะคะ เพื่อนๆดูจากุซซี่สิ น่าลงไปแช่ชิวๆนะคะเนี่ย ดูสิดูสิ น่าลงไปแช่ชิวๆมากเลยนะคะ นะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ติดติดกันก็จะมีโรงแรมติดติดกันเยอะเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศรอบๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆ เสียดายวันนี้แดดไม่ออกนะคะ แสงก็เลยไม่ค่อยจะเป็นใจสักนิดนึงนะคะ มันจะออกเป็นสีขาวๆนะคะ ดูสิคะ ท้องฟ้ากับน้ำทะเลเป็นสีขาวๆหมดเลย นู่นค่ะ มองวิวไปไกลๆนะคะ คลิปนี้พาชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทำธุระก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ